สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับคุณแก้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้บ้างครับวันนี้หลังจากที่ฝังสีปากเทคนิค soft lip ไปครับรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่ก็รู้สึกว่าตอนก่อนหน้านั้นนะคือเราเป็นคนที่ปากซีดมากเราก็เลยแบบตัดสินใจอะลองฝังสีปากดู
อือหือ ครับ
เพื่อที่เออเราตื่นเช้าขึ้นมาเราจะได้แบบสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืมจะได้แบบสวยทันทีใช่ไหมเคยเค่ยทำหัตถการแบบพวกฝังสีคิ้วฝังสีปากอะไรเงี้ยมาก่อนไหม
ใช ไม่เคยเลยค่ะ
เราแบบ first time เราเป็นยังไงบ้างกับ Top Eyebrow
อืม ไม่เจ็บ
อือหือ
รู้สึกแค่เออมันจะแบบ เป็นแบบ
มีความรู้สึก
มีความรู้สึกนิดนึงที่มันมันจี๊ดจี๊ดค
เหมือนเหมือนแบบจีๆแบับเค็มอ่า
นๆอะไรอย่างเงี้ย นิดนึง
ครับ แล้วก่อนหน้าที่จะมาทำอะไรเงี้ยอยากอยากรู้ว่าแบบเออเราได้หาข้อมูลหรือว่าเราแบบได้ได้แบบรู้จักการฝังสีปากจากอะไรอะครับ
อืมเอาตรงๆเลยก็จากเพื่อนเพราะว่าเพื่อนคือ
อืม
เขาตื่นขึ้นมาแล้วคือแบบเขาหน้าดูแบบสดใสมีชีวิตชีวาขึ้นมาคือแบบ
อ่าฮะ
เราก็แค่แบบอยากตื่นขึ้นมาเราก็
อยากแบบสวยแบบมีชีวิตชีวาขึ้นมาแบบตื่นนอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
เออเออใช่ใช่ ใช
อืมเราเราเราเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ที่มาที่ร้านอะไรเงี้ย feel บรรยากาศที่ร้านอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
บริการดีมาก
อืมขอบคุณนะครับ
คือคุณท็อปก็น่ารักมาก
ขอบคุณครับ <laughs> โอ้ยวันนี้มีหลายคำชม <laughs> เออวันนี้รู้สึกว่าสีปากอะที่ทำไปรู้สึกว่าเหมือนมันเข้ากับคุณแก้มมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เออ ref reference สีอะไรเงี้ยอยากรู้ว่ามันแบบตรงตามแบบที่เราต้องการไหมอะไรเงี้ยครับ
ตรงค่ะก็คือแบบเราอยากได้แบบสีแบบ ลิ้นกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุณท็อปแบบทำให้ได้ตรงตาม ref เลย
และอยากแบบฝากอะไรแบบกับคนดูไหมว่าใครที่ยังแบบกลัวหรือใครที่ยังแบบกลัวว่ามาทำแล้วสีมันจะโป๊ะเกินไปหรือว่ามันเจ็บ ทำแล้วเจ็บทำแล้วบวมอะไรเงี้ยอยากแบบฝากถึงถึงคนแบบที่ที่แบบยังตัดสินใจอยู่อะไรเงี้ยครับ
ไม่ต้องกลัวเลยนะคะเพราะว่าการฝังสีปากไม่เจ็บเลยสักนิดค่ะแล้วคือแบบหลังทำทันทีอ่ะก็ถ้าใครแบบตกใจว่ามันแบบสีมันจะเข้มมันจะชัดเกินไปแต่ไม่ต้องกลัวนะคะคือมันต้องลอกแน่นอนแล้วมันแบบจะทำให้แบบเป็นปากธรรมชาติหลังทำมันจะต้องรอลอกด้วยรอนั่นรอนี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ใช่ครับขอบคุณคุณแก้วมากนะครับวันนี้ที่เอ่อให้เกียรติมาแบบที่ร้าน Top Eyebrow แล้วก็เอ่อได้ทำหัตถการแบบเราก็เหมือนเราอะความตั้งใจเราคืออยากให้หลังจากที่ทำอะคือเราเราอยากได้ความ real คือเราเลยไม่มีสคริปต์เลยเราเราอยากได้ความ real ว่าหลังทำอะมันเป็น feel ไหนบ้างก็วันนี้ขอบคุณคุณแก้วมากนะครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ใช่ นี้ก่อนไปนะครับก็ขอฝากสโลแกนร้านไว้ก็คือหนึ่งสองสาม
สวยแบบมั่นใจ Always Beautiful ต้อง Top Eyebrow เท่านั้นค่ะ
Top Eyebrow เท่านั้น